มาเน้อ มาเน้อ ขอเจิญป้อแม่ปี้น้องมาร่วมทำบุญครั้งใหญ่ กับงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิต วัดพระธาตุมุงเมือง ตำบลเจริญราษฎร์ อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยาเจ้า ในวันพุธที่ 3 ถึงวันอาทิตย์ที่ 7 กรกฎาคม 2567 เพื่อเป็นสิริมงคลหนุนนำชีวิตหื้อตั๋วเก่า รวมถึงครอบครัวตี้เฮาฮักตวยเน้อ กำหนดก๋านวันพุธที่ 3 กรกฎาคม เวลา 9 นาฬิกา พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ สวดพุทธมนต์ ทำบุญอุทิศหื้อผู้มีพระคุณ แผ่ส่วนกุศลไปหื้อบรรพชนผู้ร่วมสร้างวัดเฮาเนี่ย เวลา 17 นาฬิกา 30 นาที พิธีบวงสรวงเทวดาฟ้าดิน เบิกฤกษ์เบิกชัย เปิดฟ้าเปิดดิน เวลา 19 นาฬิกา 39 นาที พิธีจุดเทียนชัย พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ พุทธาภิเษกวัตถุมงคลสมโภชพระพุทธรูปเจ้า ในวันที่ 4 ถึงวันที่ 6 เปิดโอกาสหื้อป้อแม่ปี้น้องกู้คู่กู้คนเลย ได้มีโอกาสปิดทองลูกนิมิต และถวายสังฆทาน เพื่ออุทิศหื้อบรรพชนและเจ้ากรรมนายเวรตลอดวันเลยเจ้า วันที่ 7 กรกฎาคม เวลา 9 นาฬิกา สาธุชนทั้งหลายนำเครื่องไทยทานเข้าถวายเจ้า และเวลา 13 นาฬิกา เริ่มพิธีตัดหวายฝังลูกนิมิตเจ้า ขอเจิญเน้อ ร่วมเป๋นเจ้าภาพเครื่องไทยธรรมจ๋ำนวน 227 ชุด เจ้าภาพชุดละ 1,500 บาท เจ้าภาพลูกนิมิตและมีดตัดหวายชุดครอบครัว ชุดละ 2,999 บาท เจ้าภาพจะได้มีดด้ามหัวพญานาคขนาด 9 นิ้ว ปิ๊กไปไว้ป้องกั๋นภัยตี้บ้านตวยเน่อเจ้า ร่วมบูชาพระพุทธรูปหลวงป้อหิน องค์จ๋ำลองขนาดหน้าตัก 5 นิ้ว เนื้อนิลดำ บูชาองค์ละ 999 บาทเจ้า หรือจะบูชามีดหมอ 2 นิ้ว บูชาเล่มละ 499 บาทเจ้า ใผตี้สนใจ๋ติดต่อบูชาได้เถิงวันตี้ 10 มิถุนายน 2567 นี้นะเจ้า ของทุกอย่างทำต๋ามสั่งจองเน่อ สามารถร่วมทำบุญได้โดยก๋านโอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงเทพ จื้อบัญชีวัดพระธาตุมุงเมือง ประเภทบัญชีสะสมทรัพย์ บัญชีเลขตี้ 5150247939 ได้ต๋ามก๋ำลังศรัทธาเลยเน่อเจ้า แล้วจะไปดีลืมเน่อ ตรวจสอบเลขบัญชี จื้อบัญชีหื้อดี ระวังมิจฉาชีพตวยเน่อ ติดต่อสอบถามได้ตี้พระครูวิสารสุนทรกิจ เจ้าอาวาสวัดพระธาตุมุงเมืองได้เน่อเจ้า โทรไปตี้ 061 519 6969 อย่าลืมมากั๋นนักๆ เน่อเจ้า ในวันพุธตี้ 3 เถิงวันอาทิตย์ตี้ 7 กรกฎาคม 2567 นี้ กับงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิต วัดพระธาตุมุงเมือง ตำบลเจริญราษฎร์ อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยาเจ้า แล้วเจอกั๋นเน่อเจ้า